สวัสดีครับกันครับ มาเหนือ EP 6 มาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับทีมเมืองเหนือกันดีกว่าครับ Let's go. EP นี้เรามาอยู่กับทีมลำพูนวอริเออร์ครับ ลำพูนวอริเออร์นะครับเพิ่งลงเล่นนัดอุ่นเครื่องกับทีมพี่ทีมน้องอย่างทีมพิษณุโลก FC ไปครับ เป็นทางลำพูนเองนี่แหละครับ ที่บุกไปถล่มพิษณุโลก FC ถึงถิ่น 4 ประตูต่อ 1 เลยครับ ไฮไลท์ของเกมนี้เนี่ยน่าจะเป็นการเล่นของโมฮัมหมัดออสมานกองกลางโควต้าเอเชียของทีมลำพูนวอริเออร์นั่นแหละครับ บอกเลยว่าคาร์ดบอลน่ะสุดยอดมากเลยครับ การจับบอลการจ่ายบอลการพิงบอลถือว่าเนียนตาเลยครับเนียนตาแบบเนียนตาเลยอะแม้กระทั่งการจบสกอร์นะครับถือว่าอยู่ในระดับดีเลยนะ ยิงไป 2 ลูกเนี่ยไม่ดีก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ ตัวนี้เนี่ยครับน่าจะเป็นกองกลางตัวหลักของทีมลำพูนวอริเออร์บนเวทีไทยลีกแน่นอนครับ แต่ก็นะครับคุณภาพก็มาพร้อมกับ salary นะครับ ดังนั้นประธานตาลก็ได้ออกมาบอกนะครับว่าเงินเดือนของเขาเนี่ยไม่ถูกแน่นอนนะครับ ยังไงก็ไม่ถูกครับ เล่นได้ขนาดนี้จะถูกก็เวอร์ไปละ แต่ว่ามันเป็นบอลอุ่นเครื่องนะครับ ก็ต้องมาดูกันตอนเปิดลีกแหละครับว่าจะเล่นได้ดีไหมบนเวทีไทยลีก ในนัดนี้ทุกคนชอบการเล่นของใครเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ มาคุยกันได้เลยเดี๋ยวผมตอบทุกเมนต์อยู่แล้วครับ แถมล่าสุดนะครับทางทีมลำพูนวอริเออร์ก็ได้ไปปิดดีลหอกต่างชาติตัวใหม่มาอีกแล้วนะครับ เป็นดาวซัลโวของลีกยุโรปเลยนะ ทางข่าวส่วนใหญ่เนี่ยก็ออกมาบอกว่าเป็น OM 91 ออกเยนมูดินสกี้กองหน้าทีมชาติเซอร์เบียชุด U21 ในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเขาเพิ่งช่วยทีมของเขาคว้าโควต้าไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จนะครับแถมเจ้าตัวเองเนี่ยก็คว้าดาวซัลโวของลีกได้อีกนะครับโดยในดีลนี้เนี่ยก็มีข่าวออกมานะครับว่าลำพูนวอริเออร์ไปปาดหน้าทีมจีนทีมหนึ่งเพื่อคว้าตัวมานะครับดูจากสถิติแล้วเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่เอาเรื่องเลยนะครับแต่ก็นั่นแหละครับใครดูไทยลีกมาหลายๆฤดูกาลเนี่ยก็จะรู้ว่านักเตะต่างชาติแต่ละคนเนี่ยสถิติใช้ไม่ได้กับที่ไทยลีกนะครับก็มารอดูกันนะครับว่าเปิดลีกแล้วเนี่ยมันจะดีขนาดไหนนะโอเคไหนๆก็พูดเรื่องตัวต่างชาติแล้วนะครับเรามาอัปเดตโควต้าต่างชาติของทีมลำพูนวอริเออร์กันดีกว่าครับทางไทยลีกในฤดูกาลนี้เนี่ยเขาให้ส่งโควต้าต่างชาติได้5ตัวนะครับแต่ลงสนามได้3คนเอเชีย1คนส่วนอาเซียนเนี่ยไม่จำกัดเลยครับคุณจะเอามาเท่าไหร่ก็ได้ลงสนามเท่าไหร่ก็ได้นะครับตอนนี้ลำพูนนะครับที่ official แล้วเนี่ยก็คือ 3 คนในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับทาเลสลิมาเจฟเฟนซัวเรสแล้วก็อาลีซิโซโก้นะครับและล่าสุดกองหน้าเบอร์ 9 ของทีมนะครับออสเยนมูดินสกี้เนี่ยก็ยังไม่ official นะครับต้องรอ official ก่อนนะแต่ว่าถ้าเป็นตามข่าวแล้วเนี่ยตอนนี้ลำพูนก็ยังมีโควต้าต่างชาติ 4 คนนะครับหาได้อีก 1 คน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาเพิ่มหรือเปล่านะครับตัวเอเชียก็ตัวเทพทูของทีมครับมูฮัมหมัดออสมานนั่นแหละครับส่วนโควต้าอาเซียนนะครับลำพูนก็จัดเต็มนะครับมีทั้งหม่องหม่องละวินนะครับปีกกัปตันทีมชาติเมียนมานะครับล่าสุดยังไปปิดดีลคว้าเอียนแรมซี่กิกี้ลินาเลสมาอีกนะ จะเอาขนาดไหนนะครับเนี่ยโควต้าอาเซียนที่ไม่เหมือนโควต้าอาเซียนเลยนะที่พูดมาเนี่ยทางเพจซูเปอร์ซับนะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยลำพูนจะใช้โควต้าต่างชาติ 3 เอเชีย 1 แล้วก็อาเซียน 3 นะครับ ซึ่งถ้าเป็นตามนี้นะครับกิกกี้ลินาเลสมองมองลวิน แล้วก็ลีแอนแดมซี่เนี่ยยังไงก็ได้ลงครับ ส่วนโควต้าต่างชาติ 3 ตัวเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าตัวไหนจะหลุดออกไปนะ กองกลางก็ออสมานเหมือนเดิมครับออสมานนั่นเองนะวันนี้ผมอัดคลิปนะครับผมเพิ่งไปดูอัปเดตสนามแม่กวงสเตเดียมมาครับตอนนี้หญ้าในสนามนะครับถือว่าโอเคเลยครับเริ่มติดกันหมดแล้วครับที่หญ้าที่เป็นแผงๆล่าสุดที่ทุกคนเห็นกันนะตอนนี้ก็เริ่มติดกันน่าจะหมดแล้วล่ะครับก็รอดูตอนตัดหญ้าแหละครับว่าลายจะออกมาสวยขนาดไหนนะครับแต่เป็นเอาพายนะครับเอาพายก็ไว้ใจได้เรื่องคุณภาพอยู่แล้วนะเรื่องสนามเนี่ยเรื่องไฟเรื่องอะไรเนี่ยทางอบจ.ลำพูนก็น่าจะทำได้ปกตินะครับแต่ตอนนี้ที่ยังเห็นไม่เปลี่ยนแปลงก็คือสแตนนะครับสแตนยังอยู่เหมือนเดิมเดี๋ยวเขาก็น่าจะทำเพิ่มนะครับตอนนี้ทางทีมก็ขึ้นป้ายงดใช้สนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็รอหญ้าเติบโตรอหญ้าแข็งแรงนะครับต้อนรับไทยลีกเลยนะส่วนเรื่องที่ว่าเริ่มใช้สนามนัดไหนเนี่ยผมว่ารอดูทางเพจประกาศดีกว่าครับถ้าผมเดานะไปใช้700ปีไม่น่าจะเกิน 1-2 แมตช์หรอกครับแต่ก็ว่าไม่ได้นะครับเพราะว่าเราถ้าดูตาม timing เนี่ยการเจอบุรีรัมย์ในบ้านครับนัดแรกก็น่าจะเป็นประวัติศาสตร์ของทีมได้เหมือนกันนะคนเต็มสนามตั้งแต่นัดแรกบนเวทีไทยลีกอะไรแบบเนี้ยก็ไม่รู้นะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับลาก่อนบ๊ายบาย